โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสิ่งที่ครูรุ้งอยากจะบอก สิ่งที่สำคัญหรือว่าเป็นหัวใจเลยนะคะของบทที่หนึ่งเนี่ยของ Lesson วันเลยคือเรื่องราวของกฎแรงดึงดูดเนี่ยนะคะอันเนี้ยนะคะเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าถ้าคุณมีคุณสมบัตินี้ <laughs> คุณจะสามารถใช้งานกฎแรงดึงดูดได้เหมือนกับว่าคุณขี่จักรยานขับรถว่ายน้ำเลย <laughs> คุณเข้าใจเพียงแค่หนเดียวนะคะคุณจะสามารถใช้งานกฎแรงดึงดูดได้ตลอดเลยครูรุ้งจำได้นะวันที่ครูรุ้งเข้าใจเรื่องราวของกฎแรงดึงดูดแล้วเริ่มทดลองใช้งานมันนะคะคือเริ่มคิดเริ่มปรารถนาเริ่มวางแผนเริ่มใส่รายละเอียดเริ่มคิดซ้ำๆเริ่มคิดซ้ำๆเริ่มส่งความปรารถนาซ้ำๆออกไปยังโลกใบนี้เริ่มเพ้อฝันเริ่มจินตนาการเริ่มวาดชีวิตของตัวเองแล้วก็ รอดูผลลัพธ์ ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนมันจะเกิดขึ้นยังไงนะคะระหว่างทางกับการที่คิดเพ้อฝันจินตนาการ คิดออกมาเป็นรายละเอียดนะคะหรือว่าส่งความต้องการออกไปยังโลกใบนี้ กับ ผลลัพธ์ที่ค่อยๆปรากฏเกิดในชีวิตครูนะคะที่ครูได้รับมาเนี่ยระหว่างทางเนี่ยมันมีสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะที่สำคัญมากและมันคือสิ่งที่ดลบันดาลให้เกิดผลลัพธ์ในชีวิตครูรุ้งทุกๆด้านเลย และเนี่ยคือความลับที่ครูรุ้งอยากจะบอกเราทุกคนนะคะ นั่นก็คือ คุณจะต้องมีความเชื่อค่ะ ใช่แล้วครูรุ้งกำลังจะหมายถึงว่าความเชื่อต่อเรื่องราวของการใช้กฎแรงดึงดูด ความเชื่อ ต่อการเป็นตัวของคุณเอง ความเชื่อ ว่าความต้องการของคุณมันจะต้องปรากฏเกิดขึ้นอย่างแน่นอนไม่ว่าเร็วหรือช้าแต่มันจะต้องเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมและดีที่สุดกับชีวิตคุณเสมอ ถ้าคุณเชื่อแบบนี้คุณรักษาความเชื่อกับตัวคุณเองคุณรักษาความเชื่อ กับเรื่องราวของกฎแรงดึงดูดถ้าคุณรักษาความเชื่อนี้ไว้ได้นะคะ ครูรุ้งกล้าการันตีเลยว่าสิ่งที่คุณมุ่งมั่นปรารถนาและต้องการมันจะปรากฏเกิดในชีวิตคุณแบบ ทุกอย่างในชีวิตเลย ทำไมครูรุ้งถึงพูดแบบนี้เนาะ ครูรุ้งอยากจะอธิบายแบบนี้นะคะ เราเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่มีความแตกต่างความคิดนะคะของเราเนี่ยไม่เหมือนใครในครอบครัวเลยแล้วก็ไม่เหมือนเพื่อนๆรอบตัวเราสักคนเดียวเลยนะคะ บ้านครูเนี่ยก็เป็นแบบธรรมดาเนาะคุณตาเป็นทหารคุณยายเป็นแม่บ้านนะคะคุณตาก็เลี้ยงดูคุณยายเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็มีลูกกันก็คือเป็นคุณลุงนะคะ คุณป้าแล้วก็เป็น แม่ของคุณคุณลุงเองนะคะคุณลุงเนี่ยรับราชการเหมือนคุณตาเลยคุณตาเป็นทหารคุณลุงเป็นตำรวจนะคะ คุณป้าเนี่ย ก็เป็นข้าราชการเหมือนกันทำงานอยู่กรมที่ดินนะคะมีคุณแม่แม่ของครูรุ้งเนี่ยแหละที่ไม่ได้ทำงานนะคะเป็นแม่บ้านเหมือนคุณยายอ่ะ เป็นไงคะฟังดูแล้วครอบครัวนี่ธรรมดาธรรมดามากเลยนึกออกไหมคะ ส่วนใหญ่รับราชการนะคะ ครูรุ้งจำได้เลยนะว่าเรารู้สึกว่าก็เท่ดีนะเวลาคุณตาใส่ชุดทหารคุณลุงใส่ชุดตำรวจคุณป้าใส่ชุดสีขาวนะคะเป็นข้าราชการเนาะแล้วก็มีบั้งมีเครื่องราชมีอะไรติดเสื้อมันดูเท่มันดูสวยอะค่ะแต่เราได้ยินเสมอเลยว่า เออ คือมันรวยไม่ได้เนาะ มันรวยไม่ได้แล้วก็เราจะได้ยินเสมอเลยว่าคุณลุงก็ผ่อนบ้านคุณป้าก็ผ่อนบ้านในตอนนั้นนะคะ เรามานั่งคิดว่าทำไมไม่ซื้อบ้านด้วยเงินสดกันไปเลยล่ะทำไมต้องมานั่งผ่อน อันนั้นตอนเป็นวัยรุ่นนะคะคิดแบบนั้นแล้วแล้วก็พูดออกมาด้วยนะพูดกับคุณป้านะคะบอกว่าสนิทกับคุณป้าแล้วบอกว่าเออป้าตุ้มทำไมเราถึงไม่ซื้อบ้านกันเลยอ่ะทำไมเราถึงต้องมาผ่อนธนาคารทำไมถึงต้องกู้แบงค์ได้ยินเรื่องคำกู้แบงค์ผ่อนบ้านผ่อนแบงค์ได้ยินแบบนี้นะคะตลอดเลย เขาก็บอกว่าอ้าวก็เงินมันไม่พอนะลูกบ้านหลังไม่ใช่ถูกๆนะห้าล้านสิบล้านจะเอาเงินก้อนที่ไหนมาซื้อ ตอนนั้นนะคะ เด็กเนาะก็พูดกับป้าไปว่า เดี๋ยวโตขึ้นนะหนูจะซื้อบ้านด้วยเงินสด ป้าก็หัวเราะใหญ่เลยนะคะบอกว่าจะทำอะไรจะทำอะไรจะซื้อบ้านด้วยเงินสดจะทำงานอะไรเป็นเด็กเราก็ตอบไม่ได้เนอะนึกออกไหมคะแล้วเราคิดในใจตลอดเลยว่าเออเราอยากมีบ้านหลังสวยๆเนาะแบบที่เราชอบอะแล้วเราก็จะซื้อบ้านด้วยเงินสดด้วยนะเราจะไม่กู้แบงค์เลยนะตอนนั้นก็คิดแบบนั้นนะแล้วพอเราโตขึ้นมาหน่อยนะคะเราก็มีความฝันพอเข้ามหาวิทยาลัยเสร็จปุ๊บเรียนมหิดลที่บ้านก็บอกเลยนะคะว่า เฮ้ยต้องรับราชการทำงานโรงพยาบาลนะมั่นคง ชีวิตจะมั่นคงนะคะตอนนั้นคิดเลยอะมั่นคง เงินเดือนข้าราชการ ทำงานจบมาหมื่นสองสตาร์ทหมื่นห้าเฮ้ย มันจะพอใช้ได้ไงอะแล้วจะให้เงินคุณยายยังไงอะแล้วจะให้เงินแม่ได้ยังไงอะมันไม่พออะ คิดเลยนะว่าตอนนั้นอะเด็กนะเด็กคนหนึ่งที่ยังเรียนไม่จบนะคิดว่างานอะไรอาชีพอะไรอะอยากมีรายได้ประมาณหลักแสนอะ คือเงินแสนในความรู้สึกเราตอนนั้นอะหุยเยอะมากเลยอะมันต้องแบบซื้ออะไรก็ที่เราอยากได้ก็ได้ให้เงินแม่ให้เงินยายได้หมดเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเออหลักแสนแล้วกันเนาะมันไม่มันดูไม่เยอะเกินไปหลักล้านมันดูเยอะเกินไปสำหรับเราคือเราเชื่อมั่นในหลักแสนเนี่ยว่ามันน่าจะมีงานที่ให้รายได้หลักแสนบาทต่อเดือนได้เนี่ยเราเชื่อแบบนั้นนะคะเออแล้วตอนที่มีแฟนเนาะ ก็เรารู้แล้วว่าแฟนคนคนที่เราคบกันมาเก้าปีเนี่ย รู้สึกว่าแบบไม่ใช่นะคะแล้วเราก็มานั่งถามตัวเอง คือมันเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะที่คุณเคยผ่านความผิดหวังความทุกข์ใจเคยผ่านความเจ็บปวดเคยผ่านการอกหักหรือเคยโดนทิ้งในเรื่องความรักมาก่อนคุณลุงจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากมันดียังไงอ่ะอ่า อะไรก็ตามนะคะที่ มันผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าคุณได้กลับเข้ามาทบทวนนะคะ คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการจริงในชีวิต อะไรก็ตามนะคะที่ความรักครั้งเก่าของคุณน่ะ มันทำให้คุณไม่มีความสุขไม่สบายใจ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณไม่ชอบใจ เนี่ยเพราะเป็นแบบนี้ถึงอยู่กันไม่ได้ อะไรก็ตามนะคะ อะไรที่คุณรู้แล้วว่าคุณไม่ชอบ คุณจะรู้ the other side คือ the other side คืออีกฝั่งหรืออีกด้านหนึ่งที่คุณรู้แล้ว งั้นอะไรที่ฉันไม่ชอบ แล้วอะไรล่ะที่ฉันชอบ มันก็ตรงข้ามกับสิ่งที่คุณไม่ชอบไงคะ เพราะฉะนั้นในความรักครั้งที่ผ่านมา คุณเจออะไรที่คุณไม่ชอบใจ คุณเจออะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบเลยผู้ชายแบบนี้ไม่นนนั่นนนี่ แสดงว่าตรงกันข้าม คุณชอบแบบไหนล่ะ คุณเคยเจอผู้ชายเจ้าชู้ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยโคตรทรมานเลยอะต้องคอยตามล้าง ตามเช็ด ต้องคอยเอ่อไปทะเลาะเบาะแว้งทั้งกับตัวเขาทั้งกับแบบกิ๊กของเขาเอ้ย มันไม่มีความสุขเลยอะชีวิตแบบนั้น งั้นตอนนี้คุณจะรู้แล้วว่าคุณชอบอะไร ถูกไหมคะ ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ไม่ชอบคือคุณรู้แล้วตอนนี้ว่าคุณชอบอะไร แสดงว่าคุณชอบคนที่รักเดียวใจเดียว ซื่อสัตย์ในความรัก คุณก็เขียนแบบนั้นออกมาเลย เห็นไหมคะ อะไรที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ให้รู้ไว้เลยนะว่ามันเป็นเป็นสิ่งที่ดี มันจะพาคุณไปเจอสิ่งที่ดีกว่าเสมอ ชีวิตนะคะทำงานแบบนี้ โลกใบนี้นะคะ เขาจะพาคุณเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังจุดจุดหนึ่ง และไปยังจุดที่ดีที่สุด ไปยังจุดที่ดีกว่าจุดเก่าเสมอ ถ้าคุณมีสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อ เหมือนที่คุณรุ้งพูดไง ความเชื่อ ตอนนั้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เฮ้ย เราเริ่มเชื่อแล้วว่า เราเจ๋งเราเก่ง เราจะต้องคู่ควรกับคนที่เยี่ยม เราเขียนมาเลยนะ คนที่เยี่ยมที่แบบที่เราต้องการมีอะไรบ้าง เขียนไม่พอนะคะ นั่งคิด นั่งนึก นั่งจินตนาการว่าถ้าเจอคนแบบที่อยู่ใน list เราจริงๆเนี่ย เฮ้ย มันจะดีขนาดไหนอะตอนนั้นนะ ไม่เคยเอะใจแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ ว่าจะไม่ได้แบบนั้น ไม่เคยเอะใจสงสัยลังเล ไม่เคย ครูรุ้งนะ แปลกมาก เป็นคนที่โคตรมีความเชื่อเลยอะจำได้ไหมครูพูดเสมอเลยว่าจะซื้อบ้านเงินสด พูดกับที่ครอบครัวเนี่ยตอนสมัยที่เรายังไม่ยังไม่ได้ทำงานด้วยซ้ำนะคะ เชื่อว่าเราจะต้องมีรายได้หลักแสนต่อเดือน ไม่เอานะหลักหมื่น เชื่อว่าเราจะได้คู่ครองในชีวิตในแบบที่เราต้องการ คนแบบนี้ที่เราเขียนเนี่ยที่ดูโอ้โห อะไรเนี่ยดีขนาดนี้มันต้องมี คุณเห็นไหมคะ ความเชื่อ ความเชื่อ พอเชื่อปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคือเราได้แบบนั้น ทุกอย่างเลยในชีวิตของเรา นึกออกไหมคะ บ้านคุณลุงก็ซื้อบ้านเงินสดนะคะ สิบสาม ล้าน ตกแต่งอีกประมาณ สาม ล้านกว่านะคะ ก็ประมาณ สิบหก ล้านกว่า เราจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์ด้วยเงินสดนะคะ เราเอ่อซื้อรถในฝันของเรา คือครูเขียนไว้ด้วยนะว่าพออายุเท่านี้จะขับรถรุ่นนี้ พออายุเท่านี้จะขับรถรุ่นนี้ ตอนนั้นเราเขียนไว้นะคะว่าตอนอายุแตะเลขสาม เลขสามสิบ เราจะขับรถเบนซ์ <laughs> แต่มันก็ไม่ได้ตรงนะนึกออกไหมคือมันจะเกิดขึ้นเร็วหรือมันจะเกิดขึ้นช้า ขอให้มันเกิดขึ้น และตอนที่อายุสามสิบแล้วยังไม่ได้ขับรถเบนซ์เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ย เห็นไหมไม่ได้ไม่เชื่อไม่มีนะคะ เรารู้ในใจเสมออะยังไงเราก็ได้ขับรถเบนซ์โกโก้ที่เราอยากขับเราเห็นภาพตัวเองขับรถเบนซ์ตลอดเวลารถเบนซ์สีขาวด้วยนะ แล้วพออายุตอนสามสิบ เอ่อสามสิบสี่อ่าสามสิบสี่ตอนนี้ครูรุ้งสามสิบเจ็ดนะคะรถคันปัจจุบันเนี่ยขับมาสามปีแล้วนะคะ เราก็ได้ขับรถเบนซ์คันที่เราอยากขับเป๊ะเลยสีขาวด้วยนะคะสองประตูนะคะเปิดไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะ moonroof ข้างบนได้ด้วย เนี่ยเราไปตัดแปะด้วยนะครูรุ้งไปตัดแปะรูปรถเบนซ์สีขาวมาตัดแปะไว้ในสมุดความฝันหรือว่าเอ่อ dream list ของครูรุ้งด้วยนะคะ แล้วมันก็ได้อะ คุณนึกออกไหมคะครูรุ้งมีความเชื่อแบบนั้นเลยนะเชื่อแบบนั้นอย่างสนิทใจทุกสิ่งทุกอย่างเลย สิ่งที่คุณจะบอกคุณนะคะว่ามันคือจิ๊กซอว์ตัวสำคัญในชีวิตคุณคือคุณต้องมีความเชื่อ อย่างในเรื่องความรักนะคะ ตอนนั้นน่ะใครจะรู้อะ ว่าครูรุ้งอะเจอพี่โรจน์น่ะ เจอไม่ได้เจอจากการที่เราออกไปทำงานนอกบ้านไม่ได้เจอจากการที่เราเป็น detail ยานะไม่งั้นป่านนี้มีสามีเป็นหมอแล้วนะ <laughs> นึกออกไหมคะ ไม่ใช่ว่าการที่เราออกไปนอกบ้าน แล้วเราไปเจอคนเยอะๆโอ้ยครูรุ้งเจอคนเยอะมากทำงานเป็น detail ยามาสิบปีอะ เดินทุกโรงพยาบาลเลยศิริราชรามาจุฬาพระมงกุฎ โรงพยาบาลกรุงเทพบำรุงราษฎร์อุ้ยทุกโรงพยาบาลนะคะเดินมาหมดแล้วเจอหมอเจอคนเจอ detail ยาด้วยกันเจอคนที่ทำงานเจอคนที่ออฟฟิศเจอคนเยอะแยะไปหมดเลย แต่คนเหล่านั้นที่ครูรุ้งเจอมาตลอดชีวิตสิบปี ไม่ใช่คนแม้แต่คนเดียวที่เข้ามาเป็นคู่ชีวิตครูรุ้ง คุณเห็นหรือยังคะ ต่อให้คุณออกไปเจอคนเยอะแยะมากมายขนาดไหนอ่ะ ก็ไม่ใช่คนของคุณไง นี่คือสิ่งที่ครูรุ้งจะเป็นความเชื่อยืนยันให้พวกเราได้นะคะเพราะครูรุ้งอ่าน inbox ของหลายๆคนบอกว่าไม่ได้ออกไปเจอใครเลย ไม่รู้จะ คือไม่รู้จะไปหาคนที่เขียนออกมาได้ที่ไหน มันจะเป็นไปได้ไง มันไม่มีความเป็นไปได้เลย เนี่ย พอคุณไม่เชื่อนะคะ คุณไม่เชื่อปุ๊บคุณจะไม่ส่งคลื่นอันเนี้ยออกไปดึงดูดเขาเข้ามาหรอกเพราะคนเราลองไม่เชื่อแล้วอะ ใจมันก็ ผลักทุกสิ่งทุกอย่างที่ควรจะเป็นควรจะมีควรจะได้ในชีวิตออกไปหมดเลยค่ะ โลกทำงานแบบนี้โลกทำงานแบบนี้ คุณนึกออกไหม พี่โรจน์เนี่ยครูรุ้งรู้จักจากการที่เพื่อนนะคะเพื่อนคนหนึ่งเขาไปเป็นแฟนกับเพื่อนสนิทพี่โรจน์แล้วเขานัดเราไปกินข้าว พอกินข้าวปุ๊บ เราเจอพี่โรจน์ เราก็มีโอกาสที่ทำความรู้จักกันเจอกันตอนนั้นแล้วก็คบกันมายาวนานถึงตอนนี้ ทำไมทำไมถ้าเกิดว่าโจทย์มันคือคุณจะต้องออกไปหาคนคนนั้น เนี่ย <laughs> ออกไปทำงานสิบปีที่อยู่ในอาชีพของ detail ยาเจอคนเยอะแยะคนเป็นเซลล์นะคะเจอคนเยอะแยะเลยออกงานออกบูธอุ้ยคุณลุงเจอคนนี่คงเป็นหมื่นๆคนได้ตลอดสิบปี ก็ไม่ใช่สักคนไงคะ เห็นไหมคุณเห็นอะไรไหมคะ มันไม่เกี่ยวนะว่าวันนี้คุณไม่ได้เจอเอ่อไม่ได้ออกไปข้างนอกแล้วคุณไม่เจอใครคุณจะไม่สามารถเจอคนคนนั้นแบบที่คุณเขียนใน list ได้ ครูลุงบอกไม่ได้หรอกนะคะว่าผู้ชายคนนั้นจะหล่นตุ๊บลงมาจากปล่องไฟซานตาคลอสโยนไว้ให้หรือเขาจะมาเคาะหน้าบ้านคุณเป็นบุรุษไปรษณีย์เอามาฝากครูบอกไม่ได้โอเคไหมแต่ถ้าคุณมีความเชื่อ เท่านั้นแหละค่ะ โลกเขาจะส่งคนคนนั้นน่ะมาให้คุณเพราะอะไรรู้ไหมเวลาที่คุณมีความเชื่อค่ะคุณจะคิดเรื่องที่คุณอยากได้แบบนั้นอะซ้ำๆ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 และการที่คุณคิดซ้ำๆส่งความปรารถนาส่งความเชื่อออกไปอะค่ะมันเป็นคลื่นพลังงานที่มีความถี่สูงและมีความเข้มข้นมากแล้วมันจะไปดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตคุณค่ะ โอเคไหม ถ้าจะให้ครูนะคะขยายความอีกนิดนึงให้พวกเราได้เห็นภาพชัดมากขึ้นนะคะนั่นก็คือ สมัยก่อนน่ะ พี่น้องตระกูลไรท์ ที่เขาสร้างเครื่องบินน่ะนึกออกไหม ตอนนั้นเขาบอกว่าทำยังไงนะจะให้คนบินได้เขาเชื่อว่าถ้านกบินได้คนก็ต้องบินได้ คือพอเขาพูดออกมานะว่าเขาจะสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่ทำให้คนบินได้เหาะเหินเดินอากาศได้ คนหัวเราะคนไม่เชื่อคนบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้จะบ้าเหรอ แล้วเป็นไงคะ จากที่บอกว่าจะเอาเหล็กหนักๆขึ้นไปลอยบนอากาศ วันนี้นะคะเราทุกคนเกิดมาแล้วก็เห็นเครื่องบินบินว่อนทุกสายการบินใช่ไหมคะ นี่ไงทำไมวันนี้ถึงมีเครื่องบินที่ทำมาจากเหล็กหนักๆบินลอยอยู่บนอากาศได้ถ้าวันนั้นสองพี่น้องตระกูลไรท์ปราศจากความเชื่อ ว่าเขาสามารถที่จะสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าเครื่องบินได้วันนี้จะไม่มีเครื่องบินเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ คุณเห็นไหมคะ ว่าความเชื่อเท่านั้นที่สามารถเสกสร้างให้อะไรเกิดขึ้นก็ได้ โอเคไหม อีกอันหนึ่งนะคะ สตีฟ จ็อบส์ละกัน สตีฟ จ็อบส์เนี่ยนะคะสร้าง iPhone เนาะโทรศัพท์นะคะตอนนั้นเนี่ยใครจะคิดว่า โทรศัพท์เนี่ยจะไม่มีปุ่มกด คุณนึกออกไหมโทรศัพท์ก็ต้องมีปุ่มกดดิคือวิวัฒนาการจากโทรศัพท์ที่โทรแบบเป็นเครื่องอย่างนี้มาได้แล้วนี่ก็คือเจ๋งแล้วอะแล้วถ้าไม่มีปุ่มกด จะกดยังไง หรือว่าความเชื่อที่ว่าโทรศัพท์ก็แค่ใช้โทรศัพท์อย่างเดียว แต่พอสตีฟ จ็อบส์มีความเชื่อว่าเขาสามารถสร้างเทคโนโลยีอันหนึ่ง ที่สามารถเป็นได้ทั้งโทรศัพท์กล้องถ่ายรูปเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ แอปพลิเคชันสามารถฟังเพลงเล่นเกมทุกอย่างได้และต้องเป็นแบบไม่มีปุ่มกดด้วย เพราะเขาเชื่อก่อน นึกออกไหมเขาเชื่อก่อน ทั้งๆที่มันยังไม่ปรากฏเกิดเลยนะเขาเชื่อในหัวเขาก่อนแล้วเขาถึงสร้างให้มันเกิดขึ้นได้ คุณนึกภาพออกไหมคะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน โทมัสเอลวาเอดิสันนะคะเอดิสันผลิตหลอดไฟในวันนั้นน่ะที่เขาคิดว่าเขาจะผลิตหลอดไฟที่ให้ความสว่างกับโลกใบเนี้ย แล้วเขาก็ล้มเหลวนะคะ ล้มเหลวเป็นพันๆครั้งอ่ะ ถูกไหมคะ จนกระทั่ง ครั้งที่ ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้อะแต่มันผ่านการล้มเหลวมาตลอดในที่สุดเขาก็ประดิษฐ์หลอดไฟขึ้นมาได้ ระหว่างทางถ้าเอดิสันไม่มีความเชื่อ ว่าเขาจะผลิตประดิษฐ์คิดค้นหลอดไฟได้เขาจะทำมันต่อไหม แล้วหลอดไฟจะเกิดขึ้นไหม No ไม่มีทางเพราะฉะนั้น สิ่งที่มันแตกต่างของคนที่ได้ผลลัพธ์กับไม่ได้ผลลัพธ์ในการใช้กฎแรงดึงดูดคืออะไรคะ คือความเชื่อ ครูรุ้งอยากจะบอกพวกเราเลยนะว่าคนเรามีสองแบบนะคะแบบที่หนึ่งคือต้องเห็นผลลัพธ์ก่อนเนี่ยเห็นว่ามีโทรศัพท์ก่อน ก็เชื่อเพราะมันเกิดขึ้นแล้วเขาเชื่อจากผลลัพธ์ โอเคไหม แต่จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือ คนกลุ่มที่เป็นสองพี่น้องตระกูลไรท์เอดิสันหรือว่าสตีฟจ็อบส์ไง เขาเป็นคน create โลกที่เขาต้องการขึ้นมาจากความเชื่อของเขา เชื่อทั้งๆที่มันยังไม่เกิดผลลัพธ์เลยอะ เชื่ออยู่ในหัวเขาเชื่ออยู่ในจินตนาการเขาเชื่อ เชื่อมั่นศรัทธาว่าเขาสามารถที่จะสร้าง create สิ่งนั้นให้เกิดขึ้นมาได้ นี่คือความลับสุดยอด <laughs> ของครูรุ้งเองนะคะ ครูเชื่อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูปรารถนา ครูรู้เลยว่าอะไรที่ใจครูคิด สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น โลกใบนี้ทำงานแบบที่ว่าเขาจะให้เท่าที่คุณฝันใฝ่ เขาจะให้เท่าที่คุณปรารถนามัน เขาจะให้เท่าที่คุณเชื่อ ว่าคุณจะได้รับ และเราทุกคนนะคะมีสิทธิ์ อย่างชอบธรรมที่จะมีความรักที่ยอดเยี่ยม เราทุกคนมีสิทธิ์อย่างชอบธรรม ที่จะมีชีวิตที่แสนวิเศษและน่าหลงไหล ถึงแม้ตอนนี้มันจะยังไม่เกิดปรากฏขึ้นตรงหน้าคุณ แต่อะไรที่คุณอยากได้ที่คุณมุ่งมา่ปรารถนาในคนที่คุณจะเป็น ในคนรักที่คุณต้องการให้เขามาอยู่เคียงคู่ในชีวิตคุณ ครูรุ้ง ขอให้คุณ จงมีความเชื่อให้มากพอนะคะ ครูตื้นตันกับชีวิตวันนี้ของครูมากนะคะ สิ่งที่ครูรุ้งได้รับทั้งหมดในชีวิตตอนนี้ งานในฝัน บ้านในฝัน คนรักในฝัน ชีวิตในฝันแบบที่เราเลือกได้ เป็นได้ อยากจะทำ อยากจะมี อยากจะเป็น ทั้งหมดมันปรากฏเกิดขึ้นหมดเลย ครูเคยฝันนะคะว่าครูจะไปท่องโลกกว้างไปต่างประเทศกับคนที่ครูรัก แบบที่ไร้ความกังวล ไม่มีขีดจำกัดในการใช้ชีวิตครูวางแผนจะไปเที่ยวประเทศกรีซนะคะ ซานโตรินีนะคะ แล้วก็เอเธนส์ครูเคยไปมาแล้วหนหนึ่งนะคะ แล้วอันนี้เป็นหนที่สองพอกลับมาจากการไปเที่ยวกรีซครั้งนู้นน่ะครูกลับมาครูก็ยังฝันถึงมันเสมอเลย มันเป็นประเทศที่สวย ฟ้าสีฟ้า น้ำทะเลสีน้ำเงินเข้ม บ้านหลังสีขาว ทรงโดม มันยังอยู่ในความคิดครูอยู่เลยอะแล้วครูคิดเลยนะว่า ฉันจะพาตัวเองกลับไปให้ได้ และกลับไปครั้งเนี้ย ฉันจะไปนอน ฉันจะไปอยู่ที่นั่นสักสิบวัน ฉันจะไปใช้ชีวิตแบบ แบบไร้ความกังวลที่นั่นนะคะ ครูก็ทำมันได้ พี่โรจน์เป็นเจ้าของธุรกิจเนาะ บริษัทเขาก็ ยอดธุรกิจก็คือเป็นหลายร้อยล้านนะคะ เขายุ่งอ่ะเขามีโรงงานเป็นของตัวเองอะไรก็ตามแต่ แต่สิ่งที่ครูเห็นภาพคือเห็นภาพเขาสามารถอยู่ตรงนั้นกับเราได้ นะคะเขาก็สามารถจัดการจัดแจงจัดสรรชีวิตนะคะลาเอ่อเป็นเจ้าของโรงงานอะเนาะก็หยุดนะคะสิบวันเพื่อที่จะไป ออยู่ตรงนั้นกับเรา เนี่ย คุณนึกออกไหมคะ ถ้าครูไม่กล้าฝันสักอย่างถ้าครูรุ้งไม่มีความเชื่อสักอย่างอะไรทั้งปวงในชีวิตมันก็ไม่เกิดขึ้นนะคะ คุณนึกออกไหมคะ อย่างที่วันนี้ครูรุ้งมีความสุขกับการเรียกตัวเองว่าครูรุ้ง เพราะอย่างที่ครูบอกไปไงนี่คือหนึ่งความฝันของครูเลยนะคะตอนเด็กๆว่าฉันอยากเป็นครูอ่ะฉันอยากเป็นคนที่ยืนสอนฉันอยากเป็นคนที่ให้ความรู้คนฉันอยากเป็นคนที่พาคนข้ามฝั่งฉันอยากเป็นคนที่มีลูกศิษย์ลูกหาฉันอยากมีคนที่เรียกฉันว่าครู วันนี้นะคะ <laughs> เราก็สร้างชีวิตเราเองแล้วไงเนี่ยแหละนะคะเรียกตัวเองเลยครูรุ้ง <laughs> แล้วขอบคุณพวกเราทุกคนเลยนะคะที่มอบความรักมาให้ให้ครูรุ้ง ขอบคุณหัวใจของพวกเราขอบคุณในความเอื้อเฟื้อที่พวกเราทุกคนเป็นเลยนะที่ที่ทำให้ความฝันหนึ่งความฝันของคนนี้เป็นจริงเหมือนกันคุณก็เรียกครูรุ้งว่าครูรุ้งเหมือนกันนะก็ต้องขอบพระคุณทุกๆคนมากเลยนะคะเนี่ยวันนี้ครูรู้สึกว่าข้างในเนี่ยมันเต็มอิ่มเต็มล้นหมดเลยนะคะอยากจะแบ่งปันให้พวกคุณเนี่ยได้พบเจอชีวิตที่มันเต็มล้นแบบที่พวกคุณอยากเจอนะคะ โอเค ต้องปิดก่อนละ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้านะคะครูจะมาบอกเทคนิคว่าทำยังไงคุณถึงจะได้รับทุกอย่างในชีวิตที่คุณต้องการ ทำยังไงคุณถึงจะมีชีวิตความรักที่ยอดเยี่ยม ทำยังไงคุณถึงจะเป็นคนรักที่ยอดเยี่ยม ทำยังไงคุณถึงจะดึงดูด Mister Right Guy เข้ามาในชีวิตคุณ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะคะ